Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนที่คอยฉันส่งความรักนี้เธอ darling เพราะข้างใน ไม่บอกไปแต่สลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
คือหนูเพิ่งกลับมาจากบ้านใช่ไหมคะ หนูกลับบ้านมา แต่หนูไม่ได้บอกใครว่าหนูกลับบ้านว่าหนูไม่ไม่อยากให้คนรู้เยอะ ใช่ หนูก็กลับมาแล้วเขาได้จริงหนูซุ่มซ้อมอยู่นะทุกคนหนูแบบกลับบ้านไปเรียนขับรถมา แต่คือแบบว่ากลับบ้านแค่มันหกเจ็ดแปดเก้าประมาณห้าสี่ห้าวัน คือทุกคนรู้ป่ะหนูจะเล่าให้ฟังคือแบบกว่าจะได้ไปขับขี่มาคือหนูแบบภูมิใจมาก เพราะว่ามันยากลำบากมากสำหรับหนู ตอนแรกอะหนูท้อแล้วคือหนูแบบไม่เอาแล้วไม่สอบแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าคือหนูไปสอบไปอบรมก่อนใช่ไหมไปอบรม แล้วหนูก็หนูไม่ได้หนูไม่ได้แบบว่าเสียตังค์เรียนหนูเรียนกับแบบว่าป๊าป๊าหนูไปเรียนกับป๊าป๊าใช่ไหมแล้วหนูก็ไปสอบที่บ้านเป็นศูนย์สอบอะทุกคนหนูก็ไปสอบใช่ไหมมันก็ต้องแบบเข้าอบรมก่อน แล้วมันก็สอบข้อเขียนแล้วก็ค่อยปฏิบัติปฏิบัติอะก็พอแบบถูๆไถๆได้ ก็อาจจะยังไม่เก่งมากแต่คือแบบว่าก็ได้อยู่อะไรเงี้ยแต่คือข้อเขียนอะคือทุกคนตอนแรกหนูอะสอบไม่ผ่านหนูได้ประมาณประมาณสี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละ แต่มันต้องผ่านแบบว่าสี่สิบห้าใช่มาสี่สิบห้าแล้วหนูก็ร้องไห้ทุกคนคือมันแบบว่าให้ทำสองรอบใช่ไหมหนูออกมาหนูร้องไห้แบบคือหนูก็แบบอ่านแล้วแต่ว่าคือมันก็แบบออกบางข้อมันก็ไม่ได้ออกแบบตามที่อ่านทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็พอแบบว่าหนูร้องไห้ใช่ปะแล้วค่อยมาเขาบอกว่าค่อยมาสอบวันต่อมาอะไรเงี้ยก็คือวันนี้ ซึ่งหนูมีเวลาแค่แบบวันนี้วันเดียวแบบวันสุดท้าย เพราะว่าหนูต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยใช่หนูก็เสียใจมากหนูก็ท้อหนูก็แบบว่า feel แบบไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาแล้วคือหนูอะหนูจะเสียตังค์เรียนแบบว่าเห็นเพื่อนแบบว่าไปเสียตังค์เรียนแล้วก็ไปสอบนี่นั่นเหมือนกันแต่ว่าเขาก็แบบจะช่วยอะไรเงี้ยใช่หนูเป็นอะไรไม่รู้คือหนูแบบว่า sensitive มากคือหนูแบบมัน feel แบบว่ากดดันอะทุกคนว่าแบบว่าเฮ้ยมันแบบทำไมไม่ได้วะอะไรเงี้ยแบบอยากแบบสอบให้ได้สักทีทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยใช่แล้วหนูก็เลยแบบไปนั่งอ่านหนังสือเพิ่มแล้วก็ไปดูคลิปแบบคลิปทุกอย่างที่เขาแบบว่าเฉลยข้อสอบเก่านั่นแบบดูทั้งคืนเลยแล้ววันต่อมาวันนี้หนูก็สอบได้แบบว่าสอบครั้งเดียวปกติเขาให้สอบสองรอบใช่ไหมแบบ max สุดก็สอบครั้งเดียวแล้วแบบเหมือนคำถามมันจะ random อะทุกคนมันก็แบบว่าแอบยากอะแบบคือมันก็อาจจะมีในหนังสืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันก็มีแบบว่า feel แบบต้องมีประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยปกติหนูเป็นคนที่แบบว่าสอบเร็วมากคือหนูแบบว่ามั่นใจแบบว่ารีบสอบมากอะไรเงี้ยก็สอบมาสิบกว่านาทีก็แบบเสร็จแล้วก็มาสอบปฏิบัติต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกก็คือแบบแอบแบบใจเต้นนิดนึงว่าจะผ่านไหมหนูก็ผ่านนะคะได้สี่สิบหกเต็มห้าสิบใช่แล้วแบบเหมือนมีคนมาสอบซ่อมมันหนูใช่ไหมแล้วแบบว่าคนอื่นคือเหมือนเขาสอบมาสามวันแล้วแบบกว่าจะผ่านอะไรเงี้ยคือหนูก็เลยแบบโอ้ my god แบบหนูเครียดมากใช่แล้วก็ไปสอบปฏิบัติวันนี้เอาจริงๆก็เข้าซองยากมากคือหนูแบบว่าเอาจริงๆหนูฝึกเขากับป๊าป๊าแค่เอาจริงๆก็ไม่ถึงชั่วโมงเพราะแบบว่าป๊าป๊าไม่มีเวลาใช่ไหมก็แบบว่าว่างก็แบบไปแบบให้ป๊าป๊าสอนอะไรอย่างงี้ใช่ก็แอบขับเบี้ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ผ่านนะคะ <laughs> ใช่หนูเหงื่อแตกแบบว่าเหงื่อแตกแบบ ร้อนก็ร้อนเหงื่อแตกแบบกดดันมาก แต่ว่าสอบปฏิบัติหนูสอบแบบว่าสองรอบเพราะว่าตอนแรกหนูอ่ะอันนี้ไม่ผ่านเหยียบเส้นไม่ผ่านมันต้องแบบว่าจอดชิดเส้นแบบมันจะเป็นเส้นสีขาวใช่ไหมต้องจอดเทียบเส้นคืออย่างเงี้ยหนูทำไม่ได้ว่าแบบว่าคือมันต้องใกล้มากหนูกะระยะไม่ถูกอะไรเงี้ยแล้วก็สอบครั้งที่สองคือผ่านใช่แต่ว่าตอนสอบข้อสองก็คือแบบได้เลยคือหนูดูคลิปดูคลิปมาแล้วก็บอกว่าป๊าสอนด้วยหนูตื่นมาเรียนตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะใช่หนูก็เลยแบบว่าภูมิใจแบบน้ำตาจะไหลที่แบบว่าได้แบบขี่มานะคะคือหนูได้ปุ๊บหนูใช้เลยอะทุกคนคือหนูวันนี้หนูแม่ให้หนูแบบว่าลองขับใช่ไหมมันก็เออมันแบบว่าไปได้ดีมากแต่พอมันแบบมาตายตอนจบคือตอนนั้นแบบว่าหนูมาส่งน้องใช่ปะคือแบบน้องมีงานอะไรเงี้ยก็ไปส่งน้องแล้วทีเนี้ยกำลังจะจอดรถใช่ไหมเออจอดรถแล้วทีเนี้ยมันมีรถสวนเข้ามาแล้วหนูก็เลี้ยวแล้วก็แบบตกใจรถสวนเข้ามาแล้วก็แบบก็เลยแบบไปเฉี่ยวรถที่จอดอยู่ใช่หนูก็เลยเสียเงินไปก็คือเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์นะคะเขาก็ถามว่าเออแบบมีใบขับขี่ไหมก็เลยบอกว่านี่เพิ่งทำมาวันนี้เลยได้ใช้เลยหนูเพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลยค่ะคือหนูเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยแล้วหนูก็เฉี่ยวเลยใช่แต่ว่าเป็นหมื่นเนี่ยทุกคนเราต้องเสียให้เขาเพราะว่าหนูว่ายืมรถป้าหนูมาอีกทีแล้วก็ไม่มีประกันด้วยนั่นแหละก็เลยยากแหละถ้าสมมติมาขับที่กรุงเทพน่าจะแบบตุยแน่นอนทุกคนแต่ว่าป้ากับแม่ก็ชมอยู่ว่าเฮ้ยก็แบบว่าขับเก่งอยู่นะแบบขับได้อะไรอย่างงี้อาจจะเล่นเกมบ่อยเหมือนฮูบรีพายมาใช่ไหมว่าแบบอย่างนี้ก็แบบว่าขับรถให้กันแล้วแบบว่าขับรถมารับกันแล้วได้ดีอะไร feel นี้หนูพูดไม่รู้เรื่องเอาใหม่ขับรถให้กันแล้วไม่ฮูพิมพ์ว่าอะไรอะพิมพ์ว่าขับรถ หนูเรียงคำพูดไม่ถูกอะหนูหนูเรียงทุกคนเข้าใจป่ะหนูเรียงคำพูดถูกไหมใช่ก็ feel แบบว่ามาขับรถให้ฮูปได้แล้วดีอะไร feel นี้เออแบบนี้ก็เลยบอกว่าถ้าขับแข่งเดี๋ยวแบบไปรับไปส่งได้เลยเอาจริงๆฮูปขับเก่งกว่าหนูอีกฮูปต้องแบบว่าสอนหนูเพิ่มแบบประกบหนูอะไรอย่างงี้ว่าหนูก็ยังแบบขับไม่เก่งเหมือนกันต้องแบบมีคนแบบช่วยอะไรเอางี้ฮูปจะกล้านั่งไหมก่อนนะคะคือหนูยังกลัวตัวเองอยู่เลยแบบใครมานั่งกับหนูหนูก็แอบเกรงอยู่นะเพราะว่าคือไม่มั่นใจว่าจะขับได้ไหมแล้วก็กลัวแบบทำเขากลัวด้วยแต่ก็ไม่กล้าขับคนเดียวนะแบบอยากให้ผู้เชี่ยวชาญมานั่งด้วยได้ค่ะว่าโทรคุยกับฮูปใช่อ๋อหนูเห็นแล้วที่แท็กมาคือตอนนั้นเหมือนฮูปโทรมาก่อนว่าฮูปชวนแบบว่าไปนอนด้วยตอนแบบไปญี่ปุ่นคือหนูไม่รู้ว่ามันแยกจาก ซี จี เอ็ม ได้ไหมอะไรอย่างงี้ฮูปก็เลยแบบว่าให้ฮูปแบบไปลองถามพี่ เอ อาร์ ให้แบบว่าเออได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปนอนด้วยเพราะมันเป็นห้องแบบสี่คนห้องแบบสี่คนใช่อันนี้ก็คือแบบ spoil ป่ะนี่คือ spoil ป่ะขับรถแทนมีโอมีขับรถน่ากลัวนะพอหนูขับไปแล้วหนูก็แอบคิดเออมีนก็ขับน่ากลัวเหมือนกันแหละไม่แต่มีนขับเก่งอะค่ะจะแบบจะ feel แบบเซ็งเซ็งอะไรเงี้ยแบบรอก่อนเดี๋ยวขับไปเรียนรอรอเปิดเทอมก่อนใช่รอหนูขับรถเก่งๆก่อนนะรอหนูแบบมั่นใจกว่านี้ก่อนหนูยังไม่มั่นใจเลยยังให้คนแบบประกบอยู่แบบช่วยสอนอยู่เป้าหมายต่อไปนึกเป้าหมายต่อไปก่อนเป้าหมายต่อไปของหนูคือเรียนจบเรียนจบค่ะปีหน้าหนูดูดวงมาแล้วว่าหนูเรียนจบแน่นอนเตรียมมาเลยค่ะเตรียมแบบแห่ขันหมากไปเตรียมแบบว่าช่องเงิน นี่ปีกนางฟ้า <laughs> หยอกนะคะเขาแบบคนมองทั้งคณะแบบ อีนี่เป็นใครอะไรอย่างงี้ <laughs> เขาจะหมั่นไส้ป่ะแบบแบบว่าเฮ้ยแบบชีแบบว่าได้นู่นนั่นเยอะแยะบลาบลาแล้วจบเพราะไข่หวานนะทุกคนปีเดียวไข่หวานนะไข่หวานอาจจะได้มาหาทั้งสองเลยไงแบบแบบ ไปไปหาไข่หวานมามาหาหนูอะไรเงี้ยดีไหมเข้าไปเชียงใหม่เลยกลัวจริงๆแบบว่าน้องๆ ดี เอ็ม มาเยอะมากว่านี่ ขับเชียงใหม่มาประเดิมที่เชียงใหม่แบบขับพาไปเที่ยวหน่อยอะไรเงี้ย พันก็ทักมาว่ามาค่ะเชียงใหม่พาไปเที่ยวเลย ถ้าดูหัวจะซื้อแล้วแหละค่ะ น่าสนใจมากคือจริงหนูไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่แต่หนูอะอยากขับรถคันเล็กๆก่อนอยากขับรถที่ไม่แพงมากเพราะว่าถ้าชนขึ้นมาหรือว่าเสียหายขึ้นมาอาจจะต้องเสียเงินเยอะเราขับแข่งๆกันแล้วค่อยจริงๆอยากขับรถ sport car เอ้ยมันแพงอะคุณรู้แบบแค่คิดว่าถ้าวันหนึ่งมีรายได้เยอะๆมีตังอะไรเงี้ยค่อยซื้อแบบโตกันนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.